สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะรวมฮานอยนะ จะบอกฮานอยแล้วก็บอกรวมเลยด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีฮานอย ฮานอยวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ฮานอยพิเศษ วันนี้ตัวเลขนำโชค เจ็ดสองศูนย์หก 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 นะคะแล้วก็สีคู่เด่นก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สองศูนย์ และ สองหก สองศูนย์ และ สองหก หก ตัวกันคือ เจ็ดหก และ หกศูนย์ ตัวกันคือ เจ็ดหก และ หกศูนย์ นะคะ เด่นเจ็ดรองสอง เด่นเจ็ดรองสอง เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสอง หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ นะคะสำหรับฮานอยพิเศษวันที่ สิบหก กันยายน ตัวเลขนำโชค เจ็ดสองศูนย์หก เจ็ดสองศูนย์หก นะคะ แล้วก็สีคู่เด่นก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สองศูนย์ สองหก ตัวกันมี เจ็ดหก และ หกศูนย์ ตัวกันมี เจ็ดหก และ หกศูนย์ นะคะ เด่นเจ็ดรองสอง เด่นเจ็ดรองสอง เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสอง หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ นะคะ ฮานอยปกตินะคะสำหรับฮานอยปกติวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฮานอยปกติ วันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หนึ่ง สองเก้าสี่ หนึ่งสองเก้าสี่ นะคะ หนึ่งสองเก้าสี่ นะคะ สี่คู่เด่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองศูนย์ และ สองสี่ สองศูนย์ และ สองสี่ ตัวกันมี หนึ่งสี่ และ สองเก้า ตัวกันมี หนึ่งสี่ และ สองเก้า เด่นหนึ่งรองสอง เด่นหนึ่งรองสอง สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสอง สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ ฮานอยปกตินะคะ หนึ่งสองเก้าสี่ หนึ่งสองเก้าสี่ ตัวเลขนำโชคนะคะ สี่คู่เด่นนะคะ สี่คู่เด่น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง สองศูนย์ และ สองสี่ สองศูนย์ และ สองสี่ ตัวกันคือ หนึ่งสี่ และ สองเก้า ตัวกันคือ หนึ่งสี่ และ สองเก้า ไลฟ์สดไลฟ์สดเจ็ด บอกแฟนช่องนี่ ไม่ได้ทำฮานอยก็เลยจะไลฟ์สดสามนอยนี่แหละ สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองแล้วก็สี่สองศูนย์สี่สองศูนย์นะคะ สำหรับฮานอย วี ไอ พี ในวันที่สิบหกนะคะฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี วันที่สิบหก ตัวเลขนำโชคเจ็ดสี่ห้าศูนย์ เจ็ดสี่ห้าศูนย์นะคะเจ็ดสี่ห้าศูนย์นะคะ สำหรับสี่คู่เด่นสี่คู่เด่นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ศูนย์และสี่ห้า สี่ศูนย์และสี่ห้า ตัวรองนะคะตัวรองก็คือ ตัวกันมีเจ็ดเจ็ดและสี่เจ็ดตัวกันมีเจ็ดเจ็ดและสี่เจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะเจ็ดเจ็ดสี่และห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ เด่นเจ็ดรองสี่เด่นเจ็ดรองสี่นะคะเด่นเจ็ดรองสี่ทวนอีกครั้งนะคะทวนอีกครั้ง เจ็ดสี่ห้าศูนย์เจ็ดสี่ห้าศูนย์ตัวเลขนำโชคนะ แล้วก็สี่สี่คู่เด่นเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดสี่เจ็ดห้าสี่ศูนย์และสี่ห้าสี่ศูนย์และสี่ห้าตัวกันมีเจ็ดเจ็ดและสี่เจ็ดตัวกันมีเจ็ดเจ็ดและสี่เจ็ดเด่นเจ็ดรองสี่เด่นเจ็ดรองสี่นะคะเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์นะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะ ก็ บอกทั้งหมดสามฮานอยแล้วนะ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะคะสำหรับใครดูไม่ทันก็ย้อนดูได้นะคะ สำหรับไลฟ์นี้ขอจบแค่นี้ก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัวเข้าไปพักผ่อนก่อนนะวันนี้รู้สึกว่า เอ่ออากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะวันนี้รับโชคไป ด้วยกันเด้อ โอ้โห เต็มถุงเต็มถังนะคะวันนี้ขอให้เต็มถุงเต็มถังโชคลาภเข้ามาเต็มกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ